แต่แต่ขอให้ไอ้นี่ ลูกจะขอลงหน่อย
เกี่ยวไว้ก่อน
เกี่ยวปลาก่อนดิ
แต่ปลาซีดแล้ว
นิ่งแล้ว
ปลาเน่าแล้วอะ
เน่าแล้วด้วย
เน่าแล้ว
มานี่จับกระบอกให้ผมดิ ปล่อยให้ผมดิ
ขาหัวแล้วพี่โย
เอาไม่ได้ขอเกี่ยวทีก่อน เฮ้ยขอให้อ่ะ
ขอพี่ต่อ
เฮ้ยโยม
เฮ้ยเข้าปากไอ้เหี้ย
เอาเลย
ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ค่อยๆเข้าแล้วเข้าแล้วค่อย
ไม่น่าเกี่ยวเลยตะขอที่สีอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าพึ่ง
จะเข้า
ไม่ใช่อย่าพึ่ง
ง้างเอา
เอ็นเอ็นเอ็นหรืออะไรพันตัว
ร้อยเงือกเลย
เอาแล้วแต่ตะขอมันเล็กอะไม่มีกำลังอะ
จับไอ้ตีปล่อยเชือกนั้นหย่อนไปปลาได้นอน
อ่านั่นแหละ โอ้ยหลังเหนียวเข้าเปล่า
จะเหลือเลย
นั่นไง
เข้าดิเรื่องว่า รีบหลังด้วย เออตก ย้ำหน่อยเฮ้ยไม่อยู่
หลังมันเหนียว ร้อยเงือกเลย
เอาเนี่ยเนี่ยทางเงือกแล้วแหละ
ร้อยโลยังเกี่ยวมาแล้วแล้วปลาตัวนี้เกี่ยวไม่เข้าเลย
จากตรงนี้ผมก่อน
เป็นพันแล้ว
ไม่เชือก
เกี่ยวปากเกี่ยวปาก เอาพันเอ็นเอ็นกูนี่ว่ะ
หัวหัวหัว
โอ้โห อันนั้นยิ่งไอ้นี่เลย
ไม่อยู่
เอาคนได้กระโดดน้ำเลยลงไปอุ้ม
ปลามันไม่ได้เกี่ยว
หนังเหนียวไม่ใช่กว่า
เกี่ยวเข้าปากได้เปล่า เอาเอาขึ้นมาก่อนแกเอ็นออก
อ๋อถ่ายคลิปด้วย
อ้อมไปข้างหลังนะอ้อมไปเยอะๆเราจะข้ามยังไงนะพี่แต่ที่มีช่วงจะข้าม
แก นั่นแหละใต้คางนั่นแหละเข้า
ตะขอมันไม่ค่อยคม
ก็
เข้าปากเลย เข้าปากเลยเข้าปากเลย
ลากเข้าริม
ขอไม่ค่อยคม
รู้จะลากเข้าริมมา หรือว่าลากเข้าริมดี
มันอยู่แล้วแหละ
ลากเข้าริมว่า
มันอยู่แล้วแหละจะเอามันขึ้นยังไงแค่นั้นแหละ
ให้เจ้าของลงไปแบกขึ้นมา
อืม
ลากเข้าริม
อ๋อใครสตาร์ทเรือแล้ว นี่ไงเรือเขามาวานเขาเกี่ยวปากให้หน่อย
ไหนมา
เนี่ยเรือไอ้งมหนอนไอ้นอนเนี่ย
เอานั่นแหละปล่อยล้อเลย
เรือเรือเรือมาแล้วให้เกี่ยวเข้าปากให้หน่อย เรือมาแล้ว
มันติดเอ็นอยู่พี่เขาเลย
เรือเรือเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
ขอให้เขาเขาเกี่ยวเหงือกให้หน่อย
เนี่ยเรือเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
ร้อยเงือกร้อยเงือก
เขาเขาเกี่ยวนี่แหละข้างในเรือมาแล้ว
เกี่ยวเหงือกเดียวร้อยเหงือกมันจมได้เลย
เนี่ยมาแล้วข้างล่างเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวไปใหญ่เลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
<laughs> นี่ไง
เฮ้ย
เอาเอาเอาเบ็ดเกี่ยวปากปลาหน่อย เบ็ดเบ็ดใหญ่ๆเนี่ยติดทางอ่ะ
เกี่ยวเกี่ยวสองอันเลยก็ได้นะ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ว่าวันนั้นก็พังแล้วความทุเรศของเรา
วันวันนั้นใช้ที่ลากปลาผมอะ วันนี้ช่วยลงน้ำขอที
โยงตะโยงของพันสาย
ครับ
เห็นก็ความทุเรศนะครับ
เอาตะขอนะเกี่ยวเกี่ยวเหงือกอ่ะ
เอาพายตีหัวปลาทีก่อนนะ
<laughs>
ตายหักไอ้คู่ ตายหัก
ระวังระวังตะขอเด้งนะ ระวังปาล์มดีด
นั่นแหละเอาอันนั้นเกี่ยวคางแล้วเดี๋ยวยกเลย
เกี่ยวข้างนะ
ประมาณกิโลอ่ะ
น่ะเมื่อกี้เขาบอกเจ็ดแปดสิบนะเธอบอกยี่สิบ
ได้กลัวกลัวจะไม่ไหวครับ
เกี่ยวใต้เหงือกร้อนร้อนเหงือกเขาหน่อย
เกี่ยวข้างในนะครับเข้าครับ เกี่ยวแทงให้ทะลุเลย
เข้าตาแล้วเอาดึงเลย
เฮ้ย
โหปลาเน่าเลยซีดเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
โตซีดเลย
ไม่ครับเดี๋ยวมันเกือบ
เรื่องใหญ่ ไอ้เฮียปืนไม่แกะไปไหนหรอวะ
พี่
อ้าวใครลักปืนไปแล้ว
ต้องยกนะครับ รับภาระนะ
เอ๊ะ ไอ้ตีไปไหนวะ
ไอ้ตีไม่โอ
ปืนไม่แกะไปไหนวะ
ขโมยปืนไปแล้ว
เอาลบลบลบ
ไอ้แมนหลบหลบนะ หลบนะไอ้สัตว์
ไม่ได้ลูกดอกเอาวะ
ยี่สิบกว่า
โอ้โหพันสิบห้า
หมื่นหนึ่ง
สิบห้าสิบหก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนี่ยรูกู
เออจะพาบอก
เนี่ย
ลูกดอกครับ
อุ้ยเลย
สิบห้าสิบหกกันนะเนี่ย
เออบอกขึ้นมาแล้วจ้ะ
เนี่ยรูกูไอ้เหี้ยไม่น่าขาดเลยนะ
ไอ้ตรงนี้มันเหลือไงวะ
ลูกดอกไปไหนไอ้เก๋ ขาดหลุดไปแล้วหล่นไปในน้ำแล้ว
ไม่มีดอกมึงช้างดอกมึงไม่มีอยู่ข้างล่างนู่น
เฮ้ยแล้วขาดไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ในน้ำเหรอ
เออ
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เนี่ยดูห้อยห้อยอยู่นะเชือก
ดอกผม
พออยู่วะน่ะ
ยังมีอยู่
มันทะลุเวลา
เอานะพี่แป๊ะดูลูกดอกผม
นี่ไงเจอแล้วดอกฉัน
โอ้โหนี่
ลูกดอกกูหายคนเดียวเลยเฮียอยู่ในหัวสมองมาแล้วไม่เป็นไร
จะออกแล้วนะ
ออกปากไปเลย
นู่นออกปาก
ยิงอยู่เลย
โอเคทะลุปากดีไม่เสียบจากหาง
อ๋อนี่ไกลลมนี่หว่า
ไม่ล้ม
เออ
ล้มไม่ไหนอะ
ลูกบอลเขาล็อกยังไงเขาวะ
ไปพูดได้ไงไกลล้ม เขาตั้งไว้ไม่เห็นนะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เราเนี่ย
สวัสดีครับ ผมปิดไปแล้ว
อย่าเพิ่งเรามา
อันนี้
ตัดตัดให้หมดทุกเส้นเลยครับ
อันนี้ดอกซ้ำเหรอวะ ดอกสามแล้วอันนี้ดอกยิงเหรอ
ดอกยิงกันไหนอะ
ลงไปรอกินที่โพก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยว
แกต้องขอผมให้หน่อย
ทะลุไปแล้วเปล่า
นี่ดอกยาวเหรอวะเจ้าภาพเจ้าภาพ
ช่างเก
แต่คนยิงเนี่ย ฉันนะ
เราเฝ้าอยู่ตรงนู้นมันแอบขึ้นฝั่งนี้
ไหนไหนก็ตรงไหนอะ นี่เลยบอกผมนี่อะ
ดอกผมอยู่ในน้ำแล้วคุณน้องผม
เปิดพี่แก้มยิงปลาไม่โดนเลยห่าเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยเจ๊งพันเป็นหมอยเลยอะ
อันไหน
เขียวมั้งน่ะ
เออดิ เฮ้ยออกอยู่ออกอยู่
ทีมล็อกกระชากเลย
ดีดเขียวใครดีดเขียว
ได้ยิงแล้วไอ้บึก
ไม่ปลดก่อนนะ
ของเขาไม่ใช่ของเรา
นี่
นี่ตาไม่สวยตาโหล
จะปลดแน่นอนเลยตัวปลดไม่เป็น
เอาเอาลูกตาอ๋อลูกตาลงเกี่ยวไว้เมื่อกี้ เฮ้ยไม่ปลดหลีกก่อนนะ
ตอกไม่ไปเลยจะปลด
นี่ ไม่ใช่ตกไม่ไปมึงตกไม่โดน
เออ
สองสอง
เออ
อืม
เออเขาแบน
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าโดน
เอาเบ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 า
จับกระตุกออกแล้วนะ
ไป ไล่มันออกไป
กองมือ
เฮ้ย
ไม่ต้องรักษาทางพานดิ
ก็เหลือเกี่ยวตะขอไว้ก่อน
เกี่ยวเงี้ยกิ่วป้าไว้
ตลกไงมันเจอเงี้ยงในอีก
กระชากเงี้ยงนะ
เนี่ยหัก
ช่างมัน
ให้ตีนะครับ
เนี่ยหักแน่นอนถ้าทำเนี่ย
หักช่างมัน
มีในในรถมีไม่เป็นไร
หักช่างมันเอาเอาให้มันออกก่อน
เอาเป็นช่างทำหรือเปล่า
ลูกนี้ช้างไม่เอาใช่ป่ะ
เอา
ของช่างเกเขา
อ๋อ
ถ้าช่างทำลูกดอกไม่ต้องเอาแล้วครับให้เขาไปเลยจ่ายตังค์ไปเลยพี่
เจอเพื่อนบอกแล้ว